Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้นะคะ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มารีวิวอีกเช่นเคยค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ Miss P หยิบผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เอาละค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็ได้หยิบผลิตภัณฑ์ตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ CeraVe Foaming Cleanser Gel นะคะอ่าเจ้าตัวนี้ดีงามอย่างไร เขาเคลมไว้ว่าอย่างไรเดี๋ยว Miss P จะอ่านให้ฟังนะคะ เขาบอกไว้ว่า CeraVe Foaming Cleansing Gel นะคะผลิตภัณฑ์ความสะอาดผิวหน้าและผิวกาย ตัวนี้สามารถใช้ได้ผิวหน้าและผิวกายด้วยนะคะอ่าเป็นสูตรสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะอ่อนโยนทำความสะอาดหมดจดไม่แห้งตึง ซึ่งตอนแรก Miss P มีความรู้สึกว่าการที่ล้างแล้วไม่แห้งตึงเนี่ยมันจะคล้ายๆ feeling กับที่ Miss P ไม่ค่อยชอบหรือเปล่านะคะเพราะมีความรู้สึกว่าการที่ล้างแล้วไม่แห้งตึงเนี่ยมีความรู้สึกสำหรับเรานะมันจะต้องมีอะไรเหมือนเคลือบเคลือบผิวแล้วเหมือนแบบเราล้างไม่หมดแล้ว feeling แบบแบบแบบนั้นเนี่ย Miss P ค่อนข้างที่จะไม่ชอบแต่ก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อมาใช้ดีไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ซื้อมาใช้แต่จริงๆแล้ว Miss P จะเป็นคนชอบ feeling ที่แบบมันแห้งแบบเอียดๆนิดนึงมีความรู้สึกว่านะคะมันล้างแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนมันล้างเอาสิ่งสกปรกออกความมันออกหมดเลยนะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ Miss P เข้าใจผิดมาโดยตลอดนะคะดังนั้น Miss P ก็เริ่มเปิดใจที่จะลองให้โฟมล้างหน้าที่มันจะล้างทำความสะอาดผิวเนี่ยแบบที่มันไม่แห้งตึงจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอเจ้าตัวนี้นะคะอ่ะแล้วเจ้าตัวนี้ดีงามอย่างไรเขาเคลมไว้ว่าอย่างไรต่อนะคะเขาบอกไว้ว่าเป็นนวัตกรรมการคืน ceramide ให้ผิวนะคะ CeraVe ประกอบไปด้วย ceramide ที่จำเป็นต่อผิวถึงสามชนิดนะคะอ่ะโดยสกัดจากพืชธรรมชาติพร้อมผสานด้วย hyaluronic acid และก็วิตามิน บี สาม หรือ niacinamide นั่นเองสองตัวนี้ Miss P ค่อนข้างชอบมากที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็ตัววิตามิน บี สาม เนี่ยก็เป็นตัวที่ควบคุมความมันคือไปเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวให้เราด้วยนะคะอ่ะแต่จริงๆแล้วพวกโฟมล้างหน้าเนี่ยมันก็คงมันอยู่บนหน้าเราแป๊บเดียวเนาะก็คงจะไม่ได้ค่อยช่วยเท่าไหร่แต่อ่ะอย่างน้อยมันก็ยังช่วยนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่าเจ้าตัว hyaluronic acid และตัววิตามิน บี สาม เนี่ยคือมันเพื่อช่วยชดเชยความชุ่มชื้นนะคะ ceramide ที่ขาดหายไปและเสริมสร้างปราการป้องกันผิวนั่นเองนะคะอ่ะสูตรนี้ปราศจากสบู่นะคะแล้วก็น้ำหอมสูตรไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน non comedogenic นะคะแล้วก็สูตร hypoallergenic นะคะตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการทดสอบบนผิวที่บอบบางและระคายเคืองง่ายผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ผิวธรรมดาและผิวผสมผิวมันนะก็คือเขาก็ยังให้ผิวที่แบบแพ้ง่ายก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยผิวที่แบบมีความแบบบอบบางอะไรอย่างเงี้ยเป็นผิวขนหนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเอ๊ะผิวเราคงไม่ละมั้งผิวเราคงกร้านแล้วล่ะนะอ่ะช่างมันนะคะคือตัวนี้เขาจะผ่านการทดสอบแล้วนะคะและภายใต้การควบคุมดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังและพัฒนาและวิจัยค้นคว้าร่วมกับแพทย์ผิวหนังด้วยซึ่งเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่แบบเวลาเราอ่านคำเคลมปุ๊บแล้ว เขาไม่ธรรมดานะเขาก็ยังแบบว่ามีการวิจัยด้วยนู่นนี่ร่วมกับแพทย์ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่หลังจากที่ Miss P ใช้แล้วเป็นอย่างไรนะคะอ่ะลืมไปก่อนอื่นคือให้ดูเนื้อก่อนนะคะจริงๆแล้วมันก็เป็นเนื้อเจลใสๆเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะนิดเดียวแล้วกันมันมันมันลื่นเห็นไหมคุณก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเจลใสๆนะคะจะมีความหนืดนิดนึงนะคะอ่ะตัวนี้นะคะคือเวลาเราตีเนี่ยฟองมันไม่เยอะนะคะถามว่ามีไหมมีนะใครบอกไม่มีนี่ตีตายเลยนะคะบอกเลยคือตัวนี้เขาก็จะมีฟองเหมือนกันแต่ฟองเขาไม่ได้ฟองแบบฟองฟอดฟองฟูฟองฟูฟาฟูฟาร่าประมาณนั้นคือฟองเขาก็จะมีแบบ คือพอประมาณนะคะไม่ถึงกับน้อยจนเกินไปเราก็ถูบนใบหน้าเนี่ยก็มันก็จะมีความรู้สึกลื่นๆนะคะแต่หลังจากที่ใช้แล้วเป็นอย่างไรนี่สิคะคือมีความรู้สึกว่านางล้างได้สะอาดจริงอะคุณแล้วไอ้ feeling ที่กลัวแบบว่ามีความรู้สึกว่ามันจะเคลือบผิวนะคะตอนที่แบบว่าเราล้างหน้าออกแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรเคลือบผิวหรือเปล่าเนี่ยคือบอกเลยค่ะว่าไม่มีไม่มีเลยไอ้ตัวที่มีความรู้สึกว่ามันจะเคลือบผิวเหมือนเราล้างไม่ออกอะไรเงี้ยไม่มีและมีความรู้สึกว่าผิวไม่แห้งตึงนะคะซึ่งมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาคงพัฒนาแล้วล่ะคงไม่เหมือนสมัยก่อนที่มีความรู้สึกว่ายังคงความชุ่มชื้นอยู่แต่มีความรู้สึกเหมือนล้างไม่ออกอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้คือยังคงความชุ่มชื้นอยู่แล้วก็ ผิวไม่แห้งตึงแม้ไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเคลือบผิวเราอยู่ซึ่งค่อนข้างชอบตรงนี้เลยนะคะแต่มันก็ไม่ถึงกับเลยนะคะก็มีความรู้สึกว่ามันโอเคอะแล้วหลังจากที่ใช้มาสักระยะประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะคะซึ่งปริมาณที่เขาให้มาก็ค่อนข้างเยอะมากคือปริมาณนะคะเขาให้มาประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามมิลลิลิตร นะคุณคือขวดเนี้ยขวดใหญ่คือมิสซีซื้อขวดใหญ่ไปเลยเพราะว่าไม่อยากซื้อขวดเล็กๆอะแต่มีความรู้สึกว่าถ้าใช้ประมาณนั้นอะไม่เอาอะชอบใหญ่ๆไปเลยก็เลยแบบเอาเจ้าตัวนี้มาเลยประมาณห้าร้อยกว่าบาทนางเซลนะที่วสานตอนนั้นที่ซื้อมาก็จะเหลืออยู่ห้าร้อยประมาณเกือบหกร้อยก็คือแบบเออโอเคอยู่กับปริมาณนะพอมาเทียบดูแล้วคือเราก็จะบัญญัติไตรยางศ์ดูเรียบร้อยแล้วว่าคำนวณหารลบออกมาต่อมีต่อคือมันคุ้มกว่าก็เลยเอาเจ้าตัวนี้มาแล้วมันใช้ได้นานเลยนะคะก็คือเหมือนการเสี่ยงโชคเหมือนกันนะเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะใช้แล้วมีความรู้สึกชอบมันไหมอะไรเงี้ยแต่พอใช้แล้วชอบอะคุณก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่มิสซีค่อนข้างชอบเลยนะที่ล้างผิวแล้วมีความรู้สึก feeling ดีแบบ feel good อะแบบเฮ้ย feel good อะไรประมาณนี้เลยแบบมีความรู้สึกดีล้างแล้วแบบชอบมากๆนะคะก็คือโดยรวมแล้วอะคือด้วยความที่มันเป็นเจลล้างหน้ามันก็คงไม่มีอะไรมากก็คือจะบอกว่ามันก็ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แห้งตึงจนเกินไปแล้วก็ยังคงความชุ่มชื้นเท่านั้นเองนะคะแต่โดยรวมแล้วว่าในเรื่องส่วนของส่วนผสมต่างๆสำหรับมิสซีแล้วนะมิสซีมีความรู้สึกว่ามันก็คงอยู่บนหน้าเราได้ไม่นานคุณคิดว่าเราล้างหน้าเนี่ยเราล้างเป็นชั่วโมงหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เราล้างแค่ประมาณอย่างน้อยไม่เกินสองนาทีจริงๆเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นเนี่ยการถูการเสียดสีผิวเราเนี่ยมันจะมันก็จะทำให้เกิดการเสียดสีเกิดอาจจะเกิดการระคายเคืองจากการถูหน้าของเราก็ได้นะคะอ่ะมิสซีก็จะล้างหน้าอยู่ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีไม่เกินนี้เลยนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าล้างนานกว่านี้คือหน้าฉันอาจจะถลอกได้เลยประมาณนี้นะถึงแม้ว่าจะถูเบาๆนะคะอ่ะ เอาละค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะสำหรับ Miss C แล้ว Miss C ให้กี่คะแนนนะคะสำหรับ Miss C แล้วเนี่ยกับเจ้าตัว CeraVe ตัวนี้เลย คุณบอกเลยค่ะว่าทั้งคุ้มทั้งผลลัพธ์ที่ใช้แล้วดีมากๆ ก็คือมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะไปหักนางตรงไหนนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกแล้วแบบก่อนที่เราจะเลือกจริง ๆ แล้วเราก็ศึกษามาก่อนนะว่านางโอเคไหมอย่างไรอะไรเงี้ยแล้วพอมาใช้แล้วกับตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยดีงามอ่ะคุณเอาไปเลยค่ะเต็มสิบนะคะสำหรับในเรื่องของ texture ก็คือชอบอยู่แล้วในสำหรับคนที่ผิวมันเนี่ยจะชอบอะไรที่มันเป็นเจลล้างหน้าอยู่แล้ว จะไม่ค่อยชอบที่เป็นโฟมหรืออะไรเงี้ยจะชอบเป็นเจลใสๆล้างหน้าแล้วมันมีความรู้สึกดีนะคะในเรื่องของ texture เนี่ยคือดีเอาไปเลยค่ะสิบเต็มนะคะส่วนในเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยก็สิบเต็มอีกเช่นกันค่ะถึงแม้ว่าในเรื่องของสารบำรุงที่เขาใส่มาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าช่วยได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเหมือนแบบล้างปั๊บเดียวแล้วก็น้ำล้างออกมันก็ไปกับน้ำแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็คือมีความรู้สึกว่าผลที่ได้ในการล้างหน้าเนี่ยมันสะอาดจริงนะคะแล้วก็มันไม่แห้งตึงนะคะแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่มีไม่เหมือนมีอะไรเคลือบผิวเราอย่างที่เราคิดเอาไว้นะคะก็ถือว่าดีงามมากในสามอย่างที่มิพีชอบก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาไปเลยค่ะสิบเต็มเจ้าตัวนี้นะคะแล้วสำหรับในเรื่องของความน่าใช้ตัวนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าสิบเต็มจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งในเรื่อง texture ในเรื่องของผลลัพธ์ที่ใช้ได้แล้วก็ดูคุณปริมาณที่ได้คือแบบคุ้มมากๆนะคะถ้าใครที่แบบว่ากำลังมองหาตัวเจลล้างหน้านะคะมิสซีแนะนำตัวนี้เลยคุณไปลองใช้ดูจริงๆเขาก็มีหลอดเล็กแบบที่บอกค่ะมันก็จะอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณเพิ่มอีกเท่าหนึ่งคุณจะได้มากกว่าเท่าหนึ่งอ่ะคุณไปลองดูนะคะอ่ะถือว่าคุ้มจริงๆนะคะกับเจ้าตัวล้างหน้าตัวนี้ของ CeraVe ค่ะอ่าวันนี้มิสซีก็มาป้ายยาแล้วนะคะอ่ะจริงๆเอ๊ะป้ายยาเหรออ่ะก็น่าจะป้ายยาแหละเนาะเพราะว่ามันใช้ดีอ่ะเราก็อยากจะบอกต่อนะคะอ่ะกับเจ้าตัว CeraVe ตัวนี้ชอบมากๆปลื้มมากๆเลยนะคะอ่ะเอาละค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ที่มิสซีนำมารีวิวถ้าสนใจก็ลองไปหาดูได้ที่วัตสันนะหรือจะซื้อตามลิงก์ที่มิสซีทิ้งไว้ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะถ้าคุณซื้อที่ตามลิงก์ข้างล่างเนี่ยมิสซีก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อยนะคะอ่าวันนี้นะคะมิสซีก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะแต่ก่อนจากกันไปเช่นเคยค่ะฝากไว้นิดนึงนะคะฝากกด Subscribe นะคะและก็ฝากกดกระดิ่งด้วยเป็นกำลังใจให้กับมิสซีกลับมาพบกันคราวหน้าค่ะวันนี้มิสซีขอตัวไปก่อนนะคะบาย
Beauty Talk.